เทอมเริ่มค่ะ
เทอมวันแรก
เปิดเทอม นะคะ เปิดเทอมวันแรกหลังจากที่เรา
มองเห็นแบบนี้ขึ้นแม่
<laughs> เปิดเทอมวันแรกหลังจากที่พวกเราหยุดโควิดกันมานานแสนนาน อยู่บ้านกันจนเบื่อแล้ว เพื่อนๆหลายคนก็เรียนออนไลน์กันใช่ไหมคะคะคิดถึงเพื่อนๆไหมคะลูก คิดถึง teacher ไหมคะ โอ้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  โอ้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 มีรถวอมีรถวอ มีรถวอ มีเหตุการณ์ตื่นเต้นแต่เช้าเลยนะเรา เอาละค่ะเราจะถึงโรงเรียน มาถึงโรงเรียนแล้วมาถึงโรงเรียนแล้วมามีขอโทษนะที่มันจะสั่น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 ไปหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจแพมพัดมาโรงเรียนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ teacher สวัสดีค่ะเพื่อนๆแพมมาแล้วค่ะ นี่คือโรงเรียนของน้องแพมนะคะ เดี๋ยวส่งน้องแพมไปเข้าแถวกันนะคะ
อันนี้ไม่ใช่โรงเรียนโรงเรียนอยู่ข้างในนู่น
สวัสดีมามี่สวยๆค่ะ มีเด็กลืมกระเป๋าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รอแป๊บนึงนะลูก
โอ้ โรงเรียนทำพื้นใหม่ เดี๋ยวต้องนั่งรอ ต้องตรวจร่างกาย ต้องตรวจโควิดก่อนนะคะ Your turn <laughs> Your turn ป่ะลูก
มาค่ะช่วยแฮนล้างมือลูก
คุณแม่ต้องกรอกอะไรเหรอคะ ค่ะ ค่ะกรอกไปสอบถาม ค่ะ